สวัสดีครับผมอีกแล้วนะครับในไอ้น้ำทีวีครับวันนี้ก็กับผมเกมไมครับ ใน part ที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่ง part นี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ หลุดขอโทษทีครับผมกดออก ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ใช้ก็แพ็กเพราะว่าเป็นบิว9นะครับ ซึ่งบิว9ปุ่มมันก็จะเล็กลง นะครับ โอ้ผมชินกับเลยคือมันสวยอะ พอไม่ใช้มันคูแบบกระตุกกระตุกนะกระตุกกระตุกกระตุก
เกรงว่าการทะลุสุดยอดวิชาของเธอจะช้าไปอีกหน่อย
เป็นสายเทพของนายออกมา
ผมจะขุดออก
เปิด
โอเค
อีกหน่อยนายก็จะชินมันไปเอง โอ้ยไม่ได้โปรดไม่
อันนี้ผิด
ตอนนี้ โทษนะ
คุณอาจจะได้ยินเสียงพัดลมนิดนึงก็ คือตอนนี้ผม อาจจะเปิดพัดลม ฟาร์มบัวจากนี้เดี๋ยวผม
จะมีอารมณ์ในชีวิตจริงขึ้นมาเหมือนกัน
ไอ้วัวเนี่ยมันชอบหลุดมาไงเนี่ย
ไม่ไหวหัดรับมุกบ้างสิ
หมายความว่ามันจะหลุดได้ไง
ที่คุณฝันไว้ มีสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่านะจะลองขับสักหน่อยไหม
ช่างมัน
หรือว่าแค่ให้มันคุยด้วยก็พอ
ไอ้วัวเล็กนี่เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวโดนผมฆ่าตายหมด โอ้ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับมากเท่าไหร่ ของอย่างนี้ ดาบหายเฮ้ยดาบผมหาย ดาบตูหายไปไหน ดาบตูหายไปไหน ยูซียูอะอะไร อ่ะดาบผมอยู่นี่
รายการใหม่เอี่ยมของ Disney Channel
ใช่ไหมเออใช่เออผิดเหลี่ยม อันนี้คือครับดาบผม ใช่ครับดาบผม แล้วก็ ขวาน ก็งงอยู่ว่าดาบหายไปไหน แล้วก็อะไรอีกนะ เนื้อ64โน หนึ่งดอกพอ ธนูผมเป็นธนูอินฟินิตี้ตี้
เข้าที่เข้าไปคว้าเหรียญทองกับแม่กินกราฟของดิสนีย์
จะทำอะไรกันดีทำอะไรกันดี โอ้ย ฮ่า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 กระโดดเข้าไปกระโดดย่องๆแล้วก็ลงไปว่ายน้ำกระตุกครั้งแรก โอ้โหโอเคครั้งแรกหน่อย
ซูบารุแลนด์ทางหลุดกันเริ่มครับ อีกสักครู่ติดตามชมเสือที่เจ๋งสุด
สวัสดีไอหมาเลว สวัสดีไอ หมาเลว
The Big Hacker รายการต่อไปทาง Disney Channel
สวัสดีไอหมา
กลับมาซ่ากับเรซิโร่พาทางฮีโร่กันต่อ
เลว สวัสดีไอหมาเลว ไอหมาเลวบ๊ายบายสวัสดีสวัสดีสวัสดีไอหมาเลว หมาเลวก็ด่าว่าหมาเลว
แล้วกิ้งก่ามองเข้าไปในกระจกแล้วพูดเฮ้ยฉันหายไปไหน
ใช่แล้วถ้าฉันพูดเกี่ยวกับหมายนะบูมฉันเห็นภาพนายทัวร์ตามสนามกีฬา จะมีแฟนๆนับหมื่นคอยจับจ้องดูนายหัวเราะฮาขำนายทุกค่ำคืนเลย
อ้อ
กลิ้งลงเวทีไป
ฮัลโหลบูนเหรอ
โอ้โห
ดังนำไปเลย
คนนี้ มาตรงนี้
อ่าฮะ
เสียใจพวกใช่ไหมฉันกลัวการพูดท่ามกลางสายตาผู้คนนะ
นายก็แค่วาดภาพคนฟังใส่ชุดชั้นใน
เฮ้ยยิ่งชัวร์เลยถ้าวาดภาพคนฟังใส่ชุดชั้นในฉันคงสติแตกกว่าเดิม
โอเคซึ่ง part นี้ผมก็ ขอ เล่นแค่นี้กัน
งั้นเพราะงานนี้คงไม่ใช่โลกชุดชั้นในนะ
ก็คือเล่นสั้นๆลองเล่นต่ออีกแป๊บนึง
ฉันเป็นผู้หญิงเฮ้ยเพนอย่าตั้งฉันนะ
นั่นคือกลุ่มผู้พิพากษาต่างหากเล่า
ฉันเป็นประธานาธิบดี โอ้เจ๋งมากใช่ไหมบูมฉันจะโทรไปเอาเมืองจีน
ทำนั้นไม่ได้ค่ะ
เชิญประธานาธิบดี
ปฏิเสธ
ให้คนอื่นทำการบ้านให้อะ
ไม่
อย่างน้อยคงสั่งพิซซ่าได้นะ
โอ
วิธีเสร็จออกจากฝ่ายนิ้ติบัญญัติจะเป็นกฎหมาย
ก็ได้งั้นปากกานี่สวยดีนะฉันว่า
จำไว้ครับว่าเราเก็บแต่ตัวเองไว้ที่ไหน
เช็คข้อมูลงานซะ
ได้เลยข่าวดีคือภารกิจไม่ใช่การผ่านกฎหมายข่าวร้ายคือเรามาที่นี่เพื่อหยุด
อือหือ
จับพวกมัน เอเลี่ยนก็มีจุดอ่อนและแค่ต้องหาว่ามันคืออะไร
ซึ่งไม่ใช่น้ำ
ไม่ใช่แสงแดด
นั่นมันแวมไพร์
ไม่ใช่กระเทียม
อีกแล้วแวมไพร์บูมได้ครับขอบคุณ
อืม
รองผู้บัญชาการกำหนดแสงเลเซอร์ให้ทำลายโลก
ตามบัญชาครับนาย
อือฮึ
เพราะความเหลวเป๋วของนายมนุษยชาติทุกคนจึงต้องสมองละลายกลายเป็นขนมปังยัดไส้
โอ้โห อืมฮึ
ละลายแล้วขนมปังไม่เละเหรอ
ป้าเก่งนักประธานาธิบดีมีอะไรจะเสริมอีกไหมท่านในพลหญิง
โอเคก็ขอจบแล้วกันก็ไม่ค่อยอยาก ขอเบื่อแล้วขอเลิกเล่นนะครับ
ถ้านายเป็นกะโหลกแม่ทุบเละ
แล้วท่านหัวหน้าประธานศาลฎีกาล่ะมีคำพูด